ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยเป็นประเด็นตอนนี้ถือว่าร้อนแรงมากนะครับเพราะว่ามาเหตุเนี่ยมาจากการที่อย่างที่บอกแหละอ
ค่ะ
พอวันก่อนร้อยเอกธรรมนัสพูดว่า พลเอกประวิตรสั่งว่าต้องชนะทุกพื้นที่นะในการเลือกตั้งเนี่ยชนะทุกพื้นที่แล้วก็ไปช่วยระดมกันไปช่วยหาเสียง ที่สงขลาเนี่ยนะครับร้อยเอกธรรมนัส ได้ขึ้นเวทีปราศัยแล้วคลิปนี้ถูกแชร์ไปเยอะเลยคุณนันทิยานะครับเนื้อหาสาระสำคัญในการปราศัยท่อนหนึ่งเนี่ยนะครับ ท่านก็พูด ทำนองว่า ในนามพรรคพลังประชารัฐเนี่ย ผู้สมัครของเราก็ตั้งใจในฐานะคนรุ่นใหม่ไฟแรงและมีตังค์ นะคือคนรุ่นใหม่ไฟแรงนี่ก็ธรรมดาทั่วๆไป
ค่ะ
แล้วมันก็ไหลไปคำว่าคนรุ่นใหม่ไฟแรงและมีตังค์คนก็เฮ้นะ มีตังค์มันเชื่อมโยงยังไงก็บอกว่า มีสตางค์พี่น้อง เราเลือกสสเราเลือกตัวแทนของพวกเราต้องเลือกคนที่มีความพร้อมถูกไหมความพร้อมอะไรบ้างหนึ่งมีชาติตระกูลต้องดีนั่นคือสีตรังใช่หรือเปล่าสองต้องมีตังค์ ถ้าไม่มีตังค์ในเวลาไปช่วยชาวบ้านครับ ไปบอกว่าโอ้โบ๊ทโบ๊ทคือชื่อเล่นของผู้สมัครเนี่ยนะโบ๊ทไม่มีตังค์ครับพี่น้องเอาไหมครับ แต่ถ้าเป็นบอกว่า สวัสดีครับพี่น้องพี่น้องเดือดร้อนแล้วครับเดี๋ยวโบ๊ทเอาอันนี้ไปให้ก่อนนะครับอะไรทำนองนี้นะคือมันก็
อืม อืม
ยกเรื่องของความมีสตุ้งสตางค์กระเป๋าหนักกระเป๋าใหญ่ของผู้สมัครมาเป็นประเด็นในการหาเสียงนะก็เลยตรงนี้นะครับด้านหนึ่งก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปว่าเอ้ยแบบนี้เอาเงินมาเป็นตัวตั้งหรืออย่างไรรวยแล้วไม่โกงหรืออย่างไรแต่ในขณะเดียวกันนะวิพากษ์วิจารณ์ก็วิพากษ์วิจารณ์ไปในแง่กฎหมาย
อืม ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยนะครับผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมเขตหกสงขลาของพรรคก้าวไกลคือนายทิวัฒน์ดำแก้วนะครับก็ไปยื่นเอกสารคำร้อง ต่อกกต.สงขลาเพื่อมีการตรวจสอบการกระทำของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าว่าปราศัยเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือไม่นะครับก็เอาคลิปเอาอะไรต่างไปให้กันนะครับเดี๋ยวไปฟังไปดูคลิปการปราศัยช่วงนี้กันนะครับว่าสิ่งที่ร้อยเอกธรรมนัสพูดแล้วกลายเป็นประเด็นนั้นพูดไว้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะ
เขาตั้งใจ ในฐานะของคนรุ่นใหม่ ไฟแรงและมีตังค์พี่น้อง เราเลือกสส เราเลือกตัวแทนของพวกเรา เราต้องเลือกคนที่มีความพร้อมถูกต้องไหมพี่น้อง หนึ่งชาติตระกูลต้องดี นั่นคือสีตรัง ใช่หรือเปล่าไม่รู้ สองต้องมีตังค์ ไม่มีตังค์เหรอเวลาไปช่วยชาวบ้านสวัสดีครับพี่น้องครับโบ๊ทไม่มีตังค์ครับพี่น้องเอาไหม เอาไหม
โอ้นะ
จริงๆมันมีเกาะมันมีต่อจากนี้ด้วยนะคะเอ่อ มันมีต่อจากนี้ก็คือว่า <laughs> ตอนที่ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าโบ๊ทไม่สวัสดีครับพี่น้องโบ๊ทนะครับโบ๊ทไม่มีตังค์เอาไหม
อืม
และถ้าบอกว่าสวัสดีครับพี่น้องอ๋อพี่น้องเดือดร้อนเหรอครับ เดี๋ยวโบ๊ทเอานี่ไปใช้ก่อนคือมันมีการแสดง action ท่าทางว่า
ตบกระเป๋า
เออมีการแบบควักเงินในกระเป๋าออกมาไม่มีเงินคือออก
อืม อืม
action แบบออกตัวแรง
อืม
นะคะทีนี้มันก็เลยเกิดกระแสของการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้แล้วก็เรื่องของการไปร้องกับกกต.ด้วยแต่ว่าเนี่ยถ้ามองว่า กระแสการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันคือความเพลี่ยงพล้ำ
ฮะ
ของพลังประชารัฐในการหาเสียงเลือกตั้งโค้งสุดท้ายที่จังหวัดสงขลานะคะ
คือไม่ต้องคิดอะไรมากเลยคุณอธิยา
ค่ะ
นี่ถ้าเป็นแบบมวยนะ
ค่ะ
มวยเนี่ยแล้วเซียนมวยแบบราชดำเนินลุมพินีเขาเห็นอาการแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะโอ้ราคาต่อรองพลิกเลย
ใช่ค่ะแล้วมันเป็นจังหวะเลยนะคะคืออย่างที่บอกว่าพื้นที่นี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ของการแข่งกันระหว่างพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์
ครับ
และประชาธิปัตย์เองงานนี้เนี่ย คนที่ดูแลของประชาธิปัตย์คุณเดชอิศขาวทองส่งภรรยามาลงคือคุณนายน้ำหอมเพราะฉะนั้นส่งภรรยามาลงรอบนี้ก็แพ้ไม่ได้
อืม อืม
และในจังหวะที่ประชาของในจังหวะที่พลังประชารัฐเพลี่ยงพล้ำคุณเดชอิศขาวทองหรือว่านายกชายพูดถึงเรื่องนี้ทันทีสวนกลับพลังประชารัฐทันทีว่าอย่ามาเหยียบคนใต้
โอ้โห
บอกว่าบางพรรคประกาศชัดเอาคนตระกูลดีเอาคนมีเงินเหยียบผมเหยียบพรรคประชาธิปัตย์ไม่เป็นไรแต่มาเหยียบคนสงขลาไม่ได้ใครก็ไม่อยากเป็นคนจนแต่มันเลือกเกิดไม่ได้เราไม่ชอบให้เขามาเหยียบคนสงขลาชีวิตผมขายอะไรก็ได้ขายที่ดินก็ได้แต่ไม่ขายศักดิ์ศรีโดยเด็ดขาดคือมันเป็นจังหวะที่
โอ้โหเนี่ย คือคือเอาตรงนะ
ค่ะ
เข้าทางเลย
บอลเข้าเท้า
บอลเข้าทางเลยเนี่ยนะครับกาดตกนิดเดียวเนี่ยนะ
บอลเข้าเท้าทันทีค่ะ
เอ่อกาดตกเปี้ยงเลย
เรียบร้อยเลยค่ะ
นะแล้วกระแสแบบนี้นะต้องบอกว่ามันไปเร็วมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันมันเป็นจี้จุดคนไง
ค่ะ
ถามว่าอ้าวอย่างสมมติผมถามเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วจะไงผมไม่ได้เกิดในชาติตระกูลที่ดีเด่นดังเนี่ย
แล้วผมไม่ดีตรงไหน
ผม ผมมารับใช้บ้านเมืองไม่ได้เหรอเอามาวัดกันได้ยังไง
อ่าแล้ว แล้วคนจะมาเป็นสส ต้องมีเงินเท่านั้นใช่ไหม
เออดังนั้นคุณชวนหลีกภัยเป็นสสไม่ได้
โอ้โห คนรักเคารพท่านทั้งเมือง
เออ คือคืออันนี้ก็ไม่ไม่รู้ว่ากรอนพาไปหรือยังไงนะฮะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเกิดมาจากสิ่งที่อยู่ข้างในหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะทีนี้จะมาชี้แจงในภายหลังเนี่ยฟังขึ้นหรือเปล่าอันนั้นก็คงเป็นเรื่องของคนสงขลาแล้วนะคะเพราะว่างานนี้คนสงขลาในพื้นที่เนี่ยจะต้องเป็นคนตัดสินใจ
อืม
ประเด็นที่เกิดขึ้นกลายเป็นประเด็นร้อนทีเดียวค่ะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าชี้แจงถึงเรื่องนี้นะคะบอกว่าที่พูดเนี่ย ไม่ใช่ว่าสัญญาว่าจะให้เงิน
อืม
แต่บอกคุณสมบัติของผู้ที่ควรจะเป็นสสเฉยๆ
ครับ
อ๋อนี่เพิ่งรู้นะคะเนี่ยคุณสมบัติของคนเป็นสส ต้องตระกูลดีและต้องมีเงินด้วย
คือจริงๆไอ้ประเด็นเรื่องกฎหมายเรื่องสัญญาว่าจะให้เนี่ย
ค่ะ
มันสู้กันได้
ค่ะ
นะแต่ประเด็นหลักเนี่ยมันอยู่ที่กระแสตรงนี้แหละนะครับว่าการ
ค่ะ
การที่คำปราศัยถูกหยิบไปขยายและไปตีความแล้วมันไปกระทบความรู้สึกของคน